สวัสดีค่ะเจน
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> ฉันยินดีที่ได้อยู่ที่นี่เพื่อแนะนำบราแบบไร้รอยต่อให้กับทุกคนนะคะ บรานี้ออกแบบมาให้สวมสบาย ช่วยให้ได้ทรงอย่างมีสไตล์และเจนนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจากบรา
โอ้ แน่นอนค่ะ ฉันมีความลับมาบอกนะคะ ฉันใส่บราสวมสบายอยู่ตอนนี้ ซึ่งบราสวมสบายมากๆเลยแหละค่ะ ทั้งรองรับได้ดีแล้วก็มีสไตล์ เราต่างต้องการสไตลิสต์ขณะเดียวกันก็ต้องมีการรองรับและสวมใส่สบายจริงๆ
แน่นอนค่ะ ฉันจะให้ดูว่าทำไมทุกคนถึงต้องร้องบราโวให้บราสวมสบาย อย่างแรกแค่สวมเข้าไป ดูนะคะ สวมเข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นมา
โอ้ง่ายมากเลย
เห็นไหมคะ ดูสิคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้าทรงทันทีเหมือนกับใช้เวทมนต์เลยแหละค่ะ
คุณพูดถูกนะคะ รู้ไหมคะ รู้สึกเหมือนบรานี้ทำมาเพื่อฉันโดยเฉพาะเลย และไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่านี่เป็นบราที่สบายที่สุดเท่าที่ฉันเคยสวมมาเลยแหละค่ะ
อีกอย่างนะคะเจน ไม่มีตะขอที่กดลงไปที่หลังของคุณอีกแล้ว ไม่มีสายที่คุณต้องคอยปรับอยู่เรื่อย และที่ดีที่สุด ไม่มีปัญหาเรื่องคัพไซส์ผิดขนาดอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
รู้ไหมคะ ฉันยอมรับเลยว่าเคยลองบราที่คล้ายกันนี้ แต่ว่าแถบรัดจะม้วนขึ้นมาอยู่เรื่อยเลย หน้าอกดูคล้อยลง สวมไม่สบาย ซึ่งมันน่าอายค่ะ แล้วก็ดูไม่ดีเลยจริงๆ
ฉันรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ฉันจะแสดงให้ดูว่าทำไมบราสวมสบายถึง perfect อย่างแรกด้วยแถบรัดที่ถักทอมาเพื่อการรองรับแบบพิเศษนะคะ จึงหมดปัญหาว่าจะม้วนแบบที่คุณพูดถึง บวกกับเส้นใยที่ยืดได้ทนนานซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ แล้วก็ถักทอมาอย่างซับซ้อนแบบไร้รอยตะเข็บ จึงทำให้เข้ารูปโดยที่บราไม่เสียทรงด้วยนะคะ
ดูสิ เราจะดึงบราสวมสบายแรงแค่ไหนก็ได้ ลองดูสิคะสเตลล่า
ฉันจะดึง ดึงแล้วนะ
เอาเลยค่ะ <laughs> มันคืนรูปโดยไม่ยืดออกหรือว่าเสียทรงที่เป็นนะคะ
โอเค
นั่นทำให้คุณสามารถซักด้วยเครื่องซักผ้าได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วย โดยไม่ย้วยอย่างแน่นอนค่ะ มันจึงเป็นบราที่น่าทึ่ง
ใช่ค่ะ ถูกต้องแน่นอน ด้วยเทคโนโลยีการถักทอที่ทำให้ยืดได้ทนทาน ลองคิดดูสิคะว่าแถบรัดบราของคุณเสียเร็วแค่ไหน ทำให้การรองรับไม่ดีเท่าที่คุณต้องการนะคะ
คุณเลยต้องโยนบราทิ้งไปเหมือนโยนเงินของคุณทิ้งไปด้วย
นั่นทำให้เซ็งได้ยิ่งกว่าใส่บราไม่พอดีซะอีกนะคะ
อะไรทำให้บราสวมสบายต่างจากบราที่เราเคยใช้มาก่อนล่ะคะ
ค่ะ ความลับก็คือ คุณพร้อมไหมเจน ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะบอกว่าเราเรียกนี่ว่าช่องพิเศษคุณสามารถสอดแผ่นรองรับพิเศษที่ช่วยยกดันทรง ซึ่งคุณต้องจ่ายหลายหมื่นบาทเลยถ้าหากไปทำศัลยกรรมมานะคะ ออกมาเลยค่ะอแมนดา เธอสวมบราสวมสบาย ดูสิว่ามันพอดีขนาดไหนนะคะ
โอ้ โอ้ บอกเราหน่อยสิอแมนดา การหาบราที่พอดีเนี่ยมันยากแค่ไหนคะ
มันไม่เคยง่ายขนาดนี้เลยค่ะ พอดีเหมือนกับสวมเสื้อผ้า พอตัวเล็กลงบราของฉันก็เล็กลงด้วย
ไม่ว่าเธอจะขนาด A B C D ก็พอดีเลย
ใช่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 และใช่ค่ะ <laughs> เพราะเส้นใยที่ยืดได้ทนนาน
โอ้ ดีค่ะ
จึงปรับให้เข้ารูปทรงได้ทุกขนาด หมุนตัวให้เราดูหน่อยสิคะอแมนดา ตอนนี้เห็นไหมคะ คุณจะเห็นว่ามันไม่กดเนื้อที่ด้านหลังของเธอเลยเลยค่ะ ขอแนะนำแองเจลีน เธอใส่บราสวมสบายใต้เสื้อผ้าไหมคอวีนะคะ ไม่มีรอยตะขอขนาดใหญ่ ไม่มีส่วนเกินออกมา ไม่มีเนื้อนูนใต้แขน และสาวๆ เรามักสวมบราแบบที่เราชอบ แต่ก็ไม่ happy เพราะว่ามันใส่ไม่สบายเนื่องจากไม่พอดี แต่ดูนี่ค่ะ บราสวมสบายคือส่วนหนึ่งของเสื้อผ้าคุณเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ เป็นท่อนบนที่ perfect มาก ไม่ว่าจะชุดทำงานแบบไหนก็ใส่กับบราสวมสบายได้หมดเลย ต่อไปเราจะพบกับทริชา และคุณจะได้เห็นเธอออกมาเลยค่ะทริชา
สวัสดีค่ะทริช
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ
า
ค่ะ
้
ก่อนหน้านี้ฉันจะรู้สึกแย่มาก มันไม่เป็นทรงเลยล่ะค่ะ และก็อย่างที่คุณเห็นเนี่ย ฉันจะดูตันไม่มีอะไรรองรับ
แต่ว่านี่เอ่อ
นี่ work
ใช่ค่ะ
work ใช่ไหมคะ
จริงๆค่ะ
work มากดูยกกระชับขึ้นน่ะ ดูมีสไตล์อีกด้วยแล้วคุณเอ่อรู้สึกสบายไหมคะ
โอ้ใช่ค่ะ เออมันเยี่ยมมากเลยนะคะ บราเนี่ยจะไม่กดลงไปที่ไหล่เป็นอย่างแรกค่ะ แล้วก็ยังมีความเป็นผู้หญิงแบบที่ฉันชอบ
อืม
คุณต้องวุ่นวายกับสายเสื้อชั้นใน หรือดันทรงที่กดลงไปที่ผิวเนื้อหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะเลิกอึดอัดกับบราสวมไม่สบายที่ทำให้คุณดูไม่ดี ขอแนะนำบรารูปแบบใหม่ geniebra เพียงแค่สวมก็สัมผัสถึงความสบาย เข้ารูปทรงพอดีเหมือนตัดมาเพื่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นร่างเล็กบอบบาง หรือเป็นสาวมีรูปทรง คุณจะมีบราที่สวมสบายเข้ากับรูปร่างทำให้คุณดูดีขึ้นได้ ไม่มีส่วนเกินที่ด้านหลังส่วนเกินด้านบน เพียงแค่ยกให้พอดีปรับให้สวย และยกกระชับให้อ่อนเยาว์ความลับของ geniebra อยู่ที่การถักทอเส้นใยให้ยืดได้ทนนาน สามารถปรับให้เข้ารูปทุกขนาด โดยไม่เสียทรง บวกแถบรัดกว้างช่วยพยุงให้กระชับ โดยไม่ม้วนขึ้นมา แถมช่องสอดแผ่นรองรับด้านในที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ geniebra ทำความสะอาดง่าย แค่ใส่ลงในเครื่องซักผ้าก็ยังคงรูปเหมือนเดิม